สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมรายการข่าวเด่นประเด็นดังกันทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที กับสถานีโทรทัศน์บ้านๆทีวีสถานีของทุกคนช่อง 73 113 และ 117 จาน PSI จานดำพบกับผมอีกเช่นเคยครับอีทกระแสข่าวครับและรายการข่าวเด่นประเด็นดัง ท่านผู้ชมครับ ตำรวจ อำเภอศรีสัชนาลัยเนี่ยเขาโชว์ผลงานเจ๋งครับ ไปรวบหนุ่มขับรถเก๋งเนี่ย ไปเที่ยวตะเวน ลักเงินทอนของร้านค้าสะดวกซื้อตามริมถนนต่างๆในเขต2อำเภอซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอสวรรคโลกและอำเภอศรีสัชนาลัยเดี๋ยวเราไปชมข่าวนี้กันครับ ตำรวจเขาโชว์ผลงานรวบโจรขับรถเก๋งตะเวนงัดร้านค้าริมถนนแล้วก็ลักเงินทอนแม่ค้าเนี่ยเสียหายมากกว่า10ล้านค้าเลยสุดท้ายจนมุมครับไปจนมุมที่ไหนในขณะเดินทางไปหาแฟนสาว พบประวัติครับเพิ่งออกจากคุกมาในคดีรักทรัพย์เมื่อปี 60 จากการสอบถามตำรวจถึงกับอึ้งเลยครับ20 บาทมันก็ยังเอานะ ชาวบ้านเนี่ยก็ชมเชยตำรวจว่าโอ้โหสามารถรวบได้เนี่ยตำรวจเก่งจริงๆจากกรณีโซเชียลในจังหวัดสุโขทัยเข้าพากันแชร์คลิปเตือนภัยมีโจรคนหนึ่งรูปร่างผอม ขับรถเก๋งถอดป้ายทะเบียน ก่อเหตุงัดร้านค้าริมถนนตอนดึกๆตามเส้นทางต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยและอำเภอสวรรคโลก มีร้านค้าที่ถูกก่อเหตุเสียหาย นับเป็นสิบสิบร้านค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งร้านขายหมูกระทะร้านกาแฟร้านขายแตงโมอะไรต่างๆขายผักขายอะไรเนี่ยอยู่ริมถนนเนี่ยมันเอาหมดนะครับ ทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ย นะครับ ก็นำไปเก็บไว้ ถอนลูกค้า 20 บาทก็ยังเอานะครับจนไปจนถึง 2,000 บาท จนเป็นที่หวาดกลัวของบรรดาร้านค้าต่างๆ นะครับต่างก็เก็บข้าวของและก็ทรัพย์สินที่มีค่าของตนเองเนี่ย นะครับเวลาปิดร้านเนี่ยก็ต้องเก็บเอาเข้าบ้านเลย ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยเมื่อเวลา 12:30 น.ของวันที่ 28 ที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธร ศรีสัชนาลัยนำโดยพันตำรวจเอกศิรพงศ์เกิดคุณากรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีสัชนาลัย ร่วมด้วยพันตำรวจโทวรวิทย์คชไกรรองผู้กำกับสอบสวน พันตำรวจตรีรุ่งโรจน์เพชรมีสารวัตรสืบสวนสอบสวน พร้อมชุดจับกลุ่มครับควบคุมนายสมเกียรติมีเยื่อใหญ่อายุ 29 ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ 191 ตำบลป่างิ้วอำเภอศรีสัชนาลัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามร้านค้าต่างๆที่เคยก่อเหตุ หลังเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ติดตามจับกลุ่มได้ในขณะเดินมาหาแฟนสาวในพื้นที่ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยช่วงบ่ายวานของวันที่ 28 ที่ผ่านมา โดยหลังเกิดเหตุนะครับทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายขับผ่าน จนพบรถต้องสงสัยเป็นรถเก๋งโตโยต้าสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียน ขอไข่งองู3178 พิษณุโลกจึงเช็คอย่างละเอียดจนพบว่าผู้ต้องสงสัยคือนายสมเกียรติโดยพบว่าใบหน้าเนี่ยคล้ายกับภาพที่กล้องวงจรปิดนั้นจับภาพไว้ได้ และจากการตรวจสอบประวัติพบว่า เคยถูกจำคุกในคดีลักทรัพย์เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2560 จึงทำการจับกุมตัวพร้อมของกลางบางส่วน แล้วก็พร้อมยานพาหนะนั่นก็คือรถเก๋งที่ใช้เป็นยานพาหนะและเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมงจึงนำตัวกลับไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรศรีสัชนาลัย ด้านนายสมเกียรตินะครับให้การว่า ตนเองเนี่ยได้ตระเวนงัดร้านค้าต่างๆเพื่อลักทรัพย์จริงโดยเน้น ไปที่เงินอย่างเดียวไม่สนใจข้าวของอย่างอื่น โดยเจ้าของร้านเนี่ยมักจะทิ้งไว้ภายในร้าน ไม่มากก็น้อยนะครับตนเนี่ยเอาหมดเลยแม้กระทั่งเหรียญ10 บาท 20 บาทเหรียญ5ก็เอานะครับโดยนำไปใช้จ่ายประจำวันครับ ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อเบื้องต้นเนี่ยได้ทำการตรวจปัสสาวะเพื่อตรวจเช็คดูว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยหรือไม่ ด้านพ่อค้า อยู่ริมทางนะครับต่างก็โล่งใจที่เจ้าหน้าที่สามารถจับคนร้าย ได้ อันรวดเร็วเลยนะครับต่างชื่นชมและก็ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ว่าเอาใจใส่ในความเดือดร้อนของประชาชนอันนี้ก็ขอชื่นชมนะเนี่ยนะฮะ ตำรวจสุโขทัยไอ้นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร แก๊งลักทรัพย์นะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะก็ขอชื่นชมตำรวจด้วย